สวัสดีครับวันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ของบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความคืบหน้าในการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสีม่วงใต้ โดย เมื่อวานนี้วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 Facebook ของบริษัท ITD Italian Thai Development ได้โพสต์ภาพและข้อความว่า โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงสัญญาที่ 3 โดย ITD NWRMRT Joint Venture ทำการยกชิ้นส่วนของหัวเจาะอุโมงค์ TBM ลงไปประกอบติดตั้งที่ก้นบ่อ บริเวณสถานีสะพานพุทธ เพื่อเตรียมการเดินเครื่องเจาะอุโมงค์ คราวนี้เรามาแยกย่อยดูเฉพาะงานอุโมงค์นะครับของรถไฟฟ้าสีม่วงใต้ ซึ่งสัญญาที่1นะครับเป็นการขุดเจาะอุโมงค์จากถนนทหารผ่านรัฐสภา นะครับมายังหอสมุดแห่งชาติซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับทั้งสองหัวเจาะก็ จากถนนทหารนะมาโผล่ที่หอสมุดแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว ส่วนสัญญาที่ 2 การขุดเจาะอุโมงค์จาก สถานีใต้ดินช่วงหอสมุดแห่งชาติไป ผ่านฟ้า นะครับ ซึ่งจากเว็บไซต์ของโครงการรถไฟฟ้า สีม่วงใต้เนี่ยนะฮะ เว็บไซต์เขาระบุว่าวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับเขามีการติดตั้ง อุโมงค์ นะครับแล้วก็ติดตั้งหัวเจาะนั่นก็หมายความว่ามีหัวเจาะบางหัวนะครับ ก็ ไปถึงสถานีบางขุนพรหมเรียบร้อยแล้ว ผมพาข้ามไปสัญญาที่ 4 ก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีความคืบหน้า สัญญาที่ 4 นี้ก็เป็นช่วงสะพานพุทธไปดาวคะนอง นะโดยความคืบหน้าเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2568 เขามีการวางหัวเจาะ ที่สถานีโรงพยาบาล พระปิ่นเกล้า โดยหัวเจาะจากสถานีโรงพยาบาลปิ่นเกล้านะฮะ ก็จะมุ่งหน้ามาที่สถานีวงเวียนใหญ่ซึ่งเว็บไซต์ของโครงการรถไฟฟ้าสีม่วงเขาก็ ระบุไว้เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน นะครับเขาก็บอกว่ามีการเตรียมพื้นที่สำหรับขุดเจาะอุโมงค์ นะครับซึ่งก็พร้อมเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ เดือน 7 แล้ว นะก็คาดว่าอีกไม่กี่วันนี้นะก็จะมาโผล่ที่สถานีวงเวียนใหญ่ ครับก็พาย้อนกลับมาที่สัญญาที่ 3 นะครับซึ่ง เป็นช่วงสะพานพุทธ ไปสถานีผ่านฟ้านะครับโดยไฮไลท์ของเขาก็จะมีการขุดอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีความลึกถึง 40 เมตรกันเลยทีเดียว นะครับซึ่ง ทางอิตาเลียนไทยนะฮะแล้วก็ กิจการร่วมค้า นะครับได้ ติดตั้งหัวเจาะแล้วล่ะคราวนี้ อีกไม่นานเขาก็คงจะเริ่มเดินเครื่อง นะเพื่อที่จะไปโผล่ที่สถานีสามยอด ครับสำหรับวันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและที่สำคัญก็คืออย่ากดข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ